ขออนุโมทนาสาธุการ กับเจ้าภาพ ภัตตาหารในวันนี้ ในยามที่ โควิดติดวัด พระภิกษุสามเณร ไม่ได้ออกไปบิณฑบาต รับอาหารบิณฑบาตกับญาติโยม วันนี้ตรงกับวัน เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ วันนี้ได้รับความกรุณาจาก กลุ่มมธุรวาท โดยการนำของ คุณเกษมสุขพมรสถิต ป้าใส รับภาระเป็นเจ้าภาพ พร้อมกับกลุ่มมธุระและแฟนคลับ มีอาหารหลากหลาย มีข้าว มีข้าว หอมขาวอร่อยๆ ข้าวนี้มาจากคุณรัชนีชาวปีชา นอกจากนี้ มี หมูเส้นจากคุณวีนา หมูหมูเส้นจากคุณวีนา นอกจากนี้มีปลาร้า มี ผักสด และก็มีเกี่ยวกับเรื่องของ แกงสับปะรด จากคุณป้าเกษมสุขพมรสิทธิ์และกลุ่มมธุรวาท มีขนม อร่อยรสชาติดี จาก อาจารย์ปฏิธรรม ดอกเตอร์ปฏิธรรม สำเนียง ดังกล่าวนอกจากนี้พี่หลินนำไม่ว่าจะเป็น องุ่นไร้เมล็ดและของต่างๆถวายเจ้าพระคุณสมเด็จ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา สตูมาวินาสันตุ อายุวโนสุขังพลัง ขอบุญกุศลที่ท่านมีความปรารถนาดีในการที่จะไม่หิวโหยดังกล่าว ขอบุญนั้นเกิดขึ้นกับท่าน อย่า ทุกข์อย่ายาก อย่าลำบาก อย่ายากจน อย่าต่ำกว่าคนและอย่าจนกว่าใคร ขออนุโมทนานะ